ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนที่อยู่ทุกๆประเทศที่เขารับชมคลิปวิดีโอในช่องคอมมี่ลูกชาวนาพบพ้อกับแม่น้องคอมคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เข้ามาในเมืองพี่น้องแต่ว่าเกิดเหตุบ่คาดคิดน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยรถยางแป มากับซาเล้งคู่ใจสามล้อของพ่อคอมพี่น้องขี่เข้ามาในเมืองผัดว่าหัววานหักตีนแปแลบแซบเลยตอนนี้ก็มาฮอดในเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องกำลังให้ช่างเพิ่นเปลี่ยนยางรถให้เปลี่ยนแต่ยางในเนาะยางนอกบ่ได้เปลี่ยนจั่งแม่นโชคดีมีชัยพี่น้องเอ้ยมาก็ได้เกือบบ่ฮอดในเมืองเลาะหาร้านซ่อมจนสิเป็นวินมื้อนี้ก็มาผู้เดียวเนาะพ่อคอมกับเฒ่าคอมก็บ่ได้มาเพิ่นอยู่เรือนเลี้ยงงัวบรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนร้อนแดดแดดพี่น้องแดดแรงแดดแท้แดดว่าจุดประสงค์ในมามื้อนี้ก็มาอันนั้นพี่น้องมาซื้อน้ำกินมาซื้อน้ำอยู่น้ำกินเนาะเพราะว่าเฮาเบิดครอบครัวแม่นกินน้ำอนามัยพี่น้องบ่ได้กินน้ำสร้างบ่ได้กินน้ำฝนเพราะว่าแต่ละคนนี่มีแต่ไปกวดยามใดก็มักไหหลังพี่น้องหรือว่าไตบ่ค่อยดีท่านหมอเพิ่นเลยแนะนำให้กินน้ำสะอาดก็เลยอันน่ะมาซื้อน้ำอนามัยมากินตอนนี้ทางนายช่างเพิ่นก็เปลี่ยนลมรถอ๋อบ่แม่นเติมเติมลมรถเนาะใส่ใส่รถเรียบร้อยแล้ว <coughs> ค่าบริการเพิ่นก็ซาวห้าพันกีบพี่น้องออกจากร้านซ่อมมาพี่น้องมาเลาะซื้อเลาะไปก่อนเลาะไปก่อนมาเลาะซื้อแนวอยู่แนวกินต่อพี่น้องอยู่ตลาดปากซ่องเมืองสองคอนพี่น้องอันนี้เป็นตลาดบ่อนบ่อนที่สองของเมืองสองคอนเดี๋ยวมาเลาะเบิ่งแนวอยู่แนวกินนำกันพี่น้องว่าสิมีอิหยังค้าขายกันแหน่เนาะเครื่องอยู่ของกินแน่นหนาส่ำใด ถือว่าแม่คอมเองก็บ่ได้ค่อยเข้ามาในเมือง ถ้าว่าบ่มีเวียกจำเป็นเนาะ มื้อนี้ก็มาซื้อน้ำดื่ม เพราะว่าครอบครัวของเราดื่มน้ำทั่วไปบ่ได้เนาะ หมากไขลังบ่ดี ต้องได้ดื่มน้ำสะอาดตลอดเลย ส้มหมูบ่เอื้อย
เออ
พวงเท่าใดน่ะ
สองพันกีบแปดห่อ
แปดห่อสิบสองพัน
เออราคาส่ง
โดยเอาพวงหนึ่ง เฮ็ดเองขายเองแม่นบ่เอื้อย
ขายส่งด้วย
ขายส่ง โดย
เริ่มมือหนึ่งกับเบิดเลย
โอ้
ใจเด้อ
เจ้า อืม จิหล่อ
และมันต้องก็ใหญ่
ผักปลา ผักซี้นปลาตอง
แม่นแม่น
<laughs> ขายปั้นเท่าไรล่ะปลาตองนะ
ตรงนั้นสามปันเช่าหา
สามปั้นเซาห้า
กระดูกมันหาเทมหายเมื่อลาบโลก
โอ้ โดยโดย
เรามีแต่ซี่มัน
เอามาเลยสันสามปั้น
โอ้ยชาวประมาณก็เด้อ
<laughs>
เป็นคนเอ้ย
บ่เด้อควันเอ้ยบ่
เออเอ้าห้องกระผักได้นี่
โดยโดย
แม่นเลยค่ะได้นี่คือปั้นใหญ่ๆแล้ว
<laughs>
นี่สันติลาบได้นี่ได้
เอาลูกค้าคนทำอีทเท่าไหร่เออแหกมานหายปานนี่แหละ
นี่เด้อนี่เด้อ
โดยโดย
กระดูกมันเอาบ่
อ้าว แม่ค้าใจดีแถมหัวบ่
แถมหัวพ่อ
<laughs> สามปั้นเซาห้าพัน
แมนแมนแมน
ใหม่ๆสดๆเพิ่นว่า
สุดสุดขอบใจเด้อ
โดย มาเท่าไรผักกาด
แม่พักมาผักแหน่มันเลือก
เอาตัวหัวพอดีมกพอดีหนึ่งบ่เอาใหญ่ปานใดเด้อ
เออพอดีโลด
อันนี้มันมันแก้วพี่น้อง โลหนึ่งแปดพันกีบ สองโลสิบห้าพัน
เอาแม่เห็ด
กูนะ กูก็ซื้อเมื่อเลย
ช่วงนี้ก็สิเป็นยามค่ำแหน่ แล้วก็ผู้คนที่มาเลาะตลาดก็สิบ่ หลายปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำแล้ว
เอายังเอาละแม่เอาละแม่เอามาใหม่ขนมแบบใหม่ค่ะ
ผู้ขายเครื่องก็สิหลายๆเนาะแต่เก่าน่ะสิบ่หลายปานใดแต่ว่าช่วงนี้ เขาเริ่มแล้วแล้วเขาเจ้าก็เริ่มลงตลาดกันแซวๆโดยอโลเดียว
เอาโลเดียวไปเลย เอาทุกท่านใช้แล้วมาตื่นให้
<laughs> เอาตื่มอีก
ตื่นอีกเอานี่โลสามหานี่เอา มันเป็นโลถึงโลครึ่งอันนั้นไปซื้อเออ
ขอบใจคือกัน
เออ เด้อ
หลังจากซื้อเครื่องแล้วเนาะพี่น้องในตลาดเราก็มาซื้อน้ำปั่นเพราะว่ามื้อนี้อากาศมันร้อนหลาย ร้อนอบอ้าวแห้งขนาด
อาจจะยังได้คนใหม่แต่ก็จะมาซ้ำอีกสุดนะคือต่ออาจจะมาทายก็ได้สุดนะเขาก็คืออย่างเดียว
อันนี้เป็นปั่นหมักแคตตาลูปพี่น้อง จอกหนึ่งสิบพันกีบ เออเท่าคอมพี่น้องเอ้ย แม่คอมก็หาก็มาหอดเฮือนเทิงซานป้าโตเมื่อยเมื่อย ไปแต่เว้นจนค่ำกึบ
น้ำมัน
นมแม่ม่าน
เดี๋ยวเราจะจักน้องไม่มาน เสียเด้
นมแม่ม่านก็บ่ได้ซื้อหลายดอกซื้อสองแพ็คหนึ่ง
ของแปดสิบพันไทยนี่
ของพ่อคอม
ของเขาจะได้ได้
หลายแหละสบายดีป้าลุงก่อนไหม
ไทยมาดู
บังคับคนยัง
คนหมามา
คนมาม่า
ของมาว่าของมา
โอ้ยดีใจหลายนะบ่
อ้าวคือดอกได้
บังคับดีใจหลายบ่ได้มาม่านะ
เนาะดีใจ
ดีใจแฮง
อ้าวตายเป็นมานี่
มาหอดเพื่อนแล้ว
เออ
มาม่าก่อนมาม่า
มียังอีกอยู่ท้องนะมาเบิ่งดูหาตัวแม่ซื้อนะ เอามาเบิ่งดูลูก
เฮ้ย
เออหาเอาดองดู
คอ
ใส่ใส่มันโยกเบิ่งใส่กล้องดู อย่าไปอีกมันใกล้โพดนี่ถอยถอยไปอีกถอยไปอีกมันใกล้กล้องโพด
พ่อ
อย่าไปใกล้ๆแม่เฒ่าโพดยกขึ้นสูงๆเออบางคำได้มาข้อ
คอ
หมักลำไยอย่าญาติแม่เฒ่าติลูกมันญา
เบิ่งมันของกันเนี่ย
ญาติเป็นปึบปึบโอ้ยเฒ่าคอมจะเป็นซาด
น่ะมันติดกันน่ะ
<laughs> ตามภาษาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อ้าว
อ้าวดึงไปโอ้
เงา
อืม
โอ้ยลูกมูฮะ
ฮะ
นั่นนี่เอาตรงนี้
อีหยัง
ไปตรงนี้
อีหยังอีหยังล่ะ
ภาพ
มะพร้าว
ข้ากันไหน
จ้าโทห่อสมก็พ่อห่อสม
ส้มพอส้มว้าวพอส้ม
โอ้ โอ้ยเท้าของ
ตัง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 
โอ้ถอกไอ้ยังมันกิ่งบ่ตัวทีบนั่นน่ะๆๆๆ
เอ้ย น่า
เอ้ยใส่เก็บ
น่า
เอิ้นป้าลุงกินน่ะแม่
อันนี้ดูกินมาเลย
กินมาขอเด้อ ความค่ำหรือบ่ค่ำพี่น้องเอ้ยยายเฒ่าจนนึ่งข้าวท่า โอ้ จนอยากว่ามืดนะจักโมงแล้วหำเดี๋ยวนี้ฮอดแล้วหกโมง
ทำเลยนะ
หกโมงแล้วเนาะห้าโมงปลายหกโมงเนาะ จังได้กับวิดีโอเฮามาฮอดนี่ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ก็น้อยแต่แท้เอามา
เพื่อเป็นกำลังใจในช่องน้อยๆนี่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดี โอ้เฒ่าคอมเราเกียมโหนบอยู่ มาห้ามสิได้กินหยังมื้อนี้ กินบักข้อ บักลำไย มาห้ามสิกินข้าวแลงกับหยังมื้อนี้ ข้าวผัดนำไข่ดาวนำไผสิเฮ็ดไข่ดาวให้เจ้า
เอาคอม
ไผสิเฮ็ดข้าวผัด บ่แม่นบักหลาสิกินมาม่าบ่ กินมาม่าอยู่โอ้ แซ่บบ่มะข้อน่ะ มันหวานบ่
มันบาน
ผู้ใดเอิ้น
ชิมบ่ เออ
เอาบ๊ายบายพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
ไปหาแล้ว